2สิ่งที่คุณควรจะเช็คอยู่สม่ำเสมอนะคะ คือความดันโลหิตของคุณค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้า 3สิ่งที่ควรจะลดลงให้น้อยที่สุด เกลือค่ะ ทานน้อยๆ น้ำตาลค่ะ ลดความหวาน ลดความเค็ม รวมไปถึงลดแป้งด้วยนะคะ แป้งคือพวกคาร์โบไฮเดรต 4สิ่งที่คุณควรจะเพิ่มนะคะ ก็คือทานพวกสีเขียวทั้งหลายนะคะ ผักสีเขียว รวมไปถึงผักสีอื่นๆด้วยค่ะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆ รวมไปถึงพวกถั่วต่างๆที่เม็ดเปลือกแข็งนะคะ อัลมอนด์อะไรแบบนี้ 3สิ่งที่ควรจะลืมนะคะ ไม่อยากจำมาก คือเรื่องอายุค่ะ แล้วก็อดีตของคุณนะคะ แล้วก็ความแค้น ความเครียดแค้นของคุณค่ะ ลืมซะ 3สิ่งที่ควรจะมีนะคะ คือเพื่อนแท้ค่ะ เพื่อนที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักและอบอุ่น คิดบวกค่ะ สิ่งที่คุณจะทำเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง 6 สิ่งนะคะ คือการอดอาหารค่ะ อย่าทานจุบจิบ หัวเราะมากๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอจัดเวลานะคะ เดินหรือปั่นจักรยานวันละ 5 กิโลค่ะ แล้วก็พยายามที่จะคลายเครียดนะคะ สวดมนต์ภาวนา ลดน้ำหนักค่ะ อย่าให้อ้วน 4 สิ่งที่ไม่ควรจะรอ คืออย่ารอจนง่วงแล้วถึงค่อยไปนอน อย่ารอจนกระทั่งแบบเหนื่อยอ่อนเต็มที่แล้วถึงค่อยไปพัก อย่ารอจนกระทั่งเพื่อนป่วยถึงค่อยจะไปเยี่ยม อย่ารอจนเกิดปัญหาแล้วถึงค่อยอธิษฐานขอพระเจ้า ดูแลตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงไว้ค่ะ